ตัวนี้กินน่ะดีเนาะใครที่มีปัญหาปวดเข่าปวดแข้งปวดขา หรือว่าร่างกายไม่แข็งแรงทุกคนกินลองกินตัวนี้เข้าไปดูเนาะงาดำเนาะทุกคนเนาะงาดำเนาะ ที่ว่ากินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ ก็อยากมาบอกทุกคนว่าอยากให้กินเนาะพยายามสิออกมาไลฟ์มาแชร์แต่ว่าแม่ค้าหันแม่ค้าก็ไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้ลูกก็ไม่ค่อยสบายเนาะทุกคนเนาะอากาศมันเปลี่ยน แล้วน้องเขาก็ปรับตัวไม่ทัน แล้วก็ไปรับประทานอาหารมา แล้วก็ คงจะไม่สะอาดแหละทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเพิ่นท้องเสียเนาะทุกคนเนาะท้องเพิ่นก็บ่ดีเพราะว่าเพิ่นมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้อยู่แล้วเนาะก็เลยให้น้องเขาทีนี้ไปหาหมอสองครั้งก็ไม่หายนะทุกคนน้องก็ยังปวดท้องอยู่เหมือนเดิม อันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเคสของลูกชาย ลูกชายได้2 ขวบ 10 เดือน ทุกคนได้2 ขวบ 10 เดือน ทีนี้มา ทุกน้องไปหาหมอกินก็ไม่หายอะไรก็ไม่หาย